จ๊ะเอ๋พี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจ้งค่ะมื้อนี้มาหาเห็ดค่ะ คุณผู้ชมค่ะอยู่เทิงโคกเทิงป่าเอ้า ฝนก็ตกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เออ หาเห็ดตะไคร้ค่ะ เห็นเพิ่นเก็บเห็ดตะไคร้ไปได้หลายก็เลยมาหาเห็ดเนาะ นี่ น้ำพร้อม อุปกรณ์ของเฮานี่ ได้แล้วล่ะค่ะดอกหนึ่งดอกบ่สวยดอก นี่ ดอกแมงๆเนาะ มีอีกดอกหนึ่งนี่ นี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้ดอกบ่ใหญ่หรอกค่ะ ดอกน้อยๆ เห็ดตะไคร้อัน เห็ดตะไคร้เหลืองเนาะอันนี้ บ่แม่นเห็ดตะไคร้ขาว เห็ดตะไคร้เขียว สภาพโคกค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ มามาลุ้นกันค่ะว่าสิได้บ่ นี่พี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดตะไคร้ตัวนี้ นี่ โอ้ยเห็ดตะไคร้ออก พี่น้องเอ้ย นี่ตุ่มงามๆเลยค่ะ จุ่มงามๆเลยนี่ นี่เนาะ อืม สามดอกแล้วค่ะสามแต้มแล้ว ถมไว้ถมไว้ เว้ยนี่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 พี่น้องว้ายนี่พุ่นพุ่นพุ่นอีกดอกหนึ่งโอ้ยนี่ นี่โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนเห็ดตะไคร้ออกพี่น้องว้ายพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ดอกนี่คืออยู่อยู่ในอันนั้นแท้ เออโอ้ย แตกแล้ว มันติดเงาเพกเนาะนี่ อืมนี่ แตกแล้ว อันนี้ขาเพิ่น นี่ขาเพิ่นติดเงาเพกเนาะ เอาคือเก่าค่ะ อืมอันนี้ดอกน้อยโอ้ยถูกแมงกินไปแล้ว อืมพี่น้อง นี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่เนี่ย แม่นบ่นี่อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดอีหยังนี่ อันนี้แม่นเห็ดเอ่อ เห็ดชีกระเดียนบ่เอาเอาแต่ดอกนี่ เห็ดตะไคร้ จุ่มๆอยู่ค่ะตุ่มๆดอกบานคนก็สิเก็บเอาแล้วเนาะ อันนี้ดอกตูมค่ะ ดอกตูมเพิ่นค่ะหาหาหาพี่น้องหาซอยกัน นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วนี่อยู่ใกล้ๆกัน แม่งเสียงฝนมาแล้วเฮ่เฮ่อยู่พุ่น นี่ ตายตายเสียงฝนผันมาแล้ว นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดตะไคร้กำลังเกิด อุ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ำดิฉันแล้ว อยู่เทิงโคกพี่วันนี้ อืม พุ่นเสียงฝนตกยาวๆอยู่ พี่น้องเอ้ยห่มก็บ่ได้เอามา เห็ดก็พ้อบัดนี้ โอ้ยเสียดายเด้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ สะพอล่ะแม่มันฮ้อนเอาคักกระดอกกระเดี่ย อัน ฝนสิตก โอ้ย โอ้ย หักหมดเบิ่งแหน่ หักหมดพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ อืมขามันอยู่ลึกเนาะมันอยู่ติดเงาไม้เนาะ เห็ดกะพ้อพี่น้องเอ้ยฝนก็ตก นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ย เห็ดก็ออกคักออกแน่ฝนก็ตกบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ฮะสิบ่เปียกหมดยอดซะติ กังห่มก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มันเอาคักหลายเห็ดก็อยากออกฝนก็อยากตกมึงแหน่พี่น้องเอ้ยเห็ดแหมสะออนเห็ด ออกฮ้ายออกขาด โอ้ยเสียดาย ฝนก็ตกคักตกแน่โอ้ย มุ่นหมดแล้ว มุ่นหมดแล้วโอ้ย โอ้ยเทิงบังต้นไม้พี่น้อง อืม นี่พี่น้องโอ้ยสะออนเห็ด เห็ดก็ออก หลาย ฝนก็ตกคักบัดนี้โอ้ยตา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 ย พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกมึงแน่เห็ดก็พ้อฝนก็ตก โอ้ยเปื่อยหมด เห็ดก็ถูกฝนคนก็เปียกฝน ดอกน้อยๆพี่น้อง มาพ้อแล้วเป็นของเฮาแล้วก็ต้องเอาเนาะ